คนที่นะคะมีญาณสัมผัสรับรู้หรือได้ญาณรับรู้ของเทพนะคะบางคนก็แบบมีสัมผัสเนาะบางทีรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะคะแต่นะคะอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มิ้นท่านก็จะสอนนะว่าเราอย่าไปเอาอะไรพวกเนี้ยมากนะคะเอ่อของพี่มิ้นบางทีก็เคยมีนะแบบแล้วก็ เอ่ออย่างเช่นเอ๊ะทำไมมันมีอะไรดลจิตดลใจว่าคนที่เรากำลังคุยอยู่แฟนเขากำลังมีคนอื่นแต่พอดีเป็นคนที่สนิทกัน <laughs> เป็นเป็นเป็นน้องเนี่ยแหละนะคะเนี่ยแหละนะคะเออแล้วเราก็แบบตอนนั้นเรายังแบบไม่ได้มีความรอบคอบในการแบบเฮ้ย รู้นะว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดงั้นเราก็พูดไปเลยอ่ะปรากฏว่าเขาเลิกกันจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ว่าในหลายๆครั้งมันก็ ไม่ไม่ได้ถูกอย่างเงี้ยนะคะเราก็แบบเออใช้ธรรมะในการมาดูเนาะว่าเออมันเป็นอนัตตานะคะมันบังคับบัญชาไม่ได้มันคือเขาเรียกว่าญาณสัมผัสที่เราอาจจะแบบไปเชื่อมกับญาณรู้ของเทพอย่างเงี้ยมันก็อนัตตามันบังคับไม่ได้อะอ่ะยกเว้นแบบเราเข้าฌานออกฌานได้เป็นวสีอะไรเงี้ยเนาะมันมันมันก็อาจจะแบบเป็นอะไรที่เราอาจจะควบคุมได้ในในภาวะหนึ่งในในช่วงเวลาหนึ่งอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดแบบเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานเราไม่ได้มานั่งควบคุมอะไรเราปล่อยให้ทุกอย่างแล้วแต่สภาพธรรมเราปล่อยให้ทุกอย่างแล้วแต่เหตุปัจจัยนะคะเพราะว่าเรา ไม่มีเอ่ออย่างพี่มิ้นพี่มิ้นก็รู้ตัวเลยเราคงไม่มีบุญวาสนามากพอเอาให้แค่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้อยู่เนี่ยก็ถือว่าบุญโขแหละนะคะดังนั้นเนี่ยคงจะไม่แบบนั่งบังคับตัวเองให้แบบ ต้องได้ญาณอย่างรู้ให้มันแบบที่ชัดเจนเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะเราก็แบบเบาๆนะคะช่วงแรกๆอาจจะแบบ อาจจะรู้สึกว่ามีการสื่อสารได้เยอะ บ้างอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่า เออไปไปมาๆเราก็ห่างจากตรงนั้นน่ะนะคะเพราะว่าเราไม่ไม่อยากไปแตะต้องอะไรตรงนั้นมากเพราะว่านะคะมันมันแบบคือเราเอาประเด็นดีกว่านะคะว่าอ่ะโอเคเราจับประเด็นได้แล้วว่าเออเทพบางองค์อย่างเงี้ยท่านก็แค่แค่อยากมาให้เราปฏิบัติธรรมนะคะไม่ได้อยากให้เรามาเป็นแบบผู้วิเศษอะไรต่างๆนานามากมายเราก็ไม่ต้องไปขยี้ตรงนั้นน่ะนะคะมันมันก็มีความอยากแหละนะคะปกติมนุษย์ปกติมันก็คงมีความอยากที่จะอย่างนั้นแหละนะคะแต่พอเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราคิดเอาว่าเราไม่มีเวลาในเมืองมนุษย์มากพอนะคะเราขอแบบเพราะว่าไอ้แค่งานปฏิบัติเพื่อไปพระนิพพานก็ยากแล้วนะคะเราเราขอแบบทุ่มตรงนี้มากกว่านะคะแล้วก็ตรงเนี้ยก็เอาเท่าที่ได้แล้วเอาที่สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็แล้วกัน นะคะสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็แล้วกันเอ่ออย่างเช่นแบบเออธรรมะที่เรารู้สึกว่าท่านมาดลใจอะไรเงี้ยแล้วปฏิบัติแล้วมันมันดับทุกข์ได้อย่างเงี้ยพอแชร์อย่างเงี้ยไปเออแบบมีคนปฏิบัติตามได้หรือว่าเออเขาเก็ตนะอะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ยพี่มิ้นคิดว่าก็เป็นเป็นประโยชน์แล้วหรือว่าอาจจะไม่ใช่การสื่อสารก็ได้นะคะพี่มิ้นอาจจะปฏิบัติธรรมมาเราอาจจะแบบมีธรรมะ บางทีมันอาจจะคิดได้ก็ได้นะอาจจะไม่ใช่การสื่อสารจากท่านท่านอาจจะไม่ได้มาสื่อสารอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็ช่างนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ไม่ต้องไปเอาอะไรตรงนั้นมากนะคะไม่ต้องไปแบบโหขยี้ว่าจะจะต้องสื่อสารให้ได้จริงๆมีคนแบบมารับรองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็แบบเบาๆกับตรงนั้นน่ะนะคะแล้วเราเอาส่วนที่เป็นประเด็นสำคัญดีกว่าว่าเอ้ยเรา เราจับทางถูกนะของการเกิดมาในชีวิตนี้นะคะแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมท่านๆก็จะได้แบบได้บุญด้วยเนาะถ้าเกิดแบบเราปฏิบัติธรรมได้เพราะมีความเคารพในองค์เทพและเรามีความเชื่อว่าองค์เทพมาดลใจให้เราปฏิบัติธรรมพี่มินคิดว่าตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ